วัสดีครับ ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย พ่อนับคู่แฝดอีกแล้วครับ ลาบเป็ด นี่เป็นเครื่องใน นี่เลือด สวัสดีครับพี่น้อง ลาบเป็ดอีกแล้ว อันนี้
สวัสดีครับผม
อืมสวัสดีครับพี่นี่ คือเป็นคนโก อันนี้ขั้นเลย เอาสูตรไหนขั้นสูตรโบราณนี่แล้วสูตร สูตรเมื่อคืนนี่แล้วฟันพอเนาะ
อ๋อคือมีควันบาดทาน
ใส่บักนาวแล้วก็ใส่เกลือขั้น
ใหม่เนาะ
ไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวหม้อจะดำ
มาแซ่บๆต้องกันเด้อครับเด้อ
แซ่บๆครับมื้อนี้
หน้าตาบ่ดีว่ะ
โอ้อันนี้ต้มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว อันนี้ท่านปรุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวเสียวนี่ลงใส่ก่อนนี่ พวกหนังเครื่องเอ อุปกรณ์การแสดง เอาลงไปต้ม อย่างนั้น
ตับ
อย่างอืมอันนี้
ตาย เอา
สมัครแล้ว อืมเดี๋ยวนี้ต้มลงต้มเราจะไปหั่น เราก็สิบ่อ๋อใส่ อัน อูบ่อูใส่อัน
นี่นี่เตรียมมาอยู่
เนื้อมัน
นี่พี่น้อง อันนี้น้ำ หมักนาวครับมันเกียร์ขั้นนี่เราจะไปอ้อแล้วก็นี่ลง เดี๋ยวรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อ๋อ อ๋อที่
สบายดีพี่น้อง ฟังไทยฟังเล่าวเรื่องไหมเนี่ย
มาครับพี่น้องนี่
พรุ่งนี้กูจะแดกอะไร
ที่มา มาอ๋อเป็ด เออเออผ่อนโอ้ย
นี่กูจะแดกอะไรพี่
อ๋อเป็ด
หนูตัวเจ็ดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเห็ด
เจ็ดเฮ็ดบ่
เห็ด
เจ็ดเด้อ เดี๋ยวจะไปเจ็ด
เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดจักหน่อย สูตรนี้ฟันพร้อมขึ้นนี่ ฟันมา ไปเอาเป็ดมาให้กินเด้อเฮ็ดสูตรนี้ล่ะเพราะว่า
สอบมาเฮ็ดเลย
สองมาเนี่ยจีกินนี่ดิ
ได้ยินแต่สิน้อง
อืมอืม
นี่เป็ดที่ปั้นไว้พี่น้อง โอ้ตายเออเออ ขอกับน้ำเหนียวปั่นออก มันสีนัวกลมกลม แซ่บเลยเหรอสูตรนี้พี่น้องเอ้ยไป ลองเผ็ดเบิ่งเด้อ
เครื่องเอไปก่อนพี่น้องเอ้ย หั่นหอมหั่น ชีหั่น ไอ้ใบมะกรูด
แต่งเด้แต่งไปอ้ายบ่อ่อนสอน
มามามาครับพี่น้อง
ทาง
มามาเนี่ย
ล้ำใช่หรอพี่น้องเอ้ย
ปรุงไม่ได้บัดนี่ ใส่ใบมะกรูดก่อนนี่มันเพิ่มความหอม นี่ หอม
ที่ไปหอมมึงเนี่ยมึงคือว่าไปบุกุดเลย
ใบมะกรูดมันหอมเนาะใส่บักนาว
อืม ท่านกับเฝ้าลูกเฝ้าไปดีตัวในท่านกันได
มาเร็วเค็มเร็ว
อืมไปเร็วเข้มเร็วอยู่ดีท่านกันได
น้ำปลา
พอ
เข่าบ่ขัว สอง ปรุงบะหมี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ๋ย
อ่า
พริกระวังเขาตาพี่น้องเด้อ หนึ่ง
ปิดไว้ดิปิดไว้ปิดไว้
สอง สาม สี่ <coughs> ผมมักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เข้าตาพี่น้องก็เข้าตาเฮานี่แหละ
เอา
มันไป ฟังนี่ครับคำนี่
เอามันชิมมึงหมดพี่น้อง สิแซ่บเพิ่งบ่แซ่บ ว้าหอดปานนี้บ่แซ่บเลยเนาะ
มันหน่อยกว่าบอ
อ๋อซิมเบิ่งแล้ว
อื
ตะพี
ม
นี่นี่ แซ่บซิมเลยซิมน้ำมาซื้อดอกเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคพอแซ่บ
ใส่ต้นหอมบัดนี้ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมากินน้ำกันเด้อ
ผู้ใดอยู่ไกล ก็มาเด้อพี่น้องเด้อกันผู้ใดอยู่ไกลก็เฮ็ดกินเอง
อืม ไปแซ่บบ่ ไปแซ่บแซ่บด้วยกันครับ มามา ลาบเลียด ทำนี่แหละมาใส่หลาย เพิ่มความหอม เล็กน้อย ผมสิมักเผ็ดแต่ผมสิใส่เผ็ดอีก
พาเราไปสนามแข่งมั้ง แล้วมากักขี่รถ
ขอต้นหอมนะ เดี๋ยว
เบิดแล้ว
นั่นนั่นนั่นโอ้ต้นหอมต้นหอมมา อืม
ให้กินน้ำเมเด้อ
ครับผม
อืมให้กินน้ำเมเด้อ
ครับ อืม มามาชิมกันนะ อืม แซ่บ
เอาข้าวเหนียวนำบ่
น้ำนี้ แต่กินปลานี่คือว่ากินของรถ ครับนี่เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ต่างประเทศเอ้ยต่างประเทศเราก็ในประเทศแล้วก็ มาเด้อทางประเทศลาวเด้อมากินน้ำแซ่บๆน้ำกันเด้อ
ขิงเอามาตะเอง
อืม มันมะกรูด
อืม
ดีครับเนี่ย
แซ่บ มามาพี่น้องมาแล้วแล้วบัดเนี่ยนี่ มาพริกทอด พริกทอด ใบมะกรูดทอด นี่ อืม เจียวหยำมัน โอ้กุ๊กเลยพอ อืม เดี๋ยว ลาบเลือด อืม เดี๋ยว
กินปลาน้ำมันกินเขาเอาเขาแล้วมา
ที่แจกเอาไปที่อาหารทะเลเนี่ย
กินปลาเอาเขาแล้วมาเขากำลังหนึ่งอยู่
กินเอาไว้อาหารทะเลเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
ลาบเป็ด
แซ่บ
มาพี่น้องมา เออจะทำอยู่ในใกล้กันไร เดี๋ยวก่อนขอให้ชิมน้องชิมน้องเด้อ
บ่บ่จะบ่เลี้ยงต้นโพนะ ต้นโพมันเกิดอีเงี้ยบ่ได้
คำนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะ ใช่กันนะ รอบเลยพี่น้อง อืม ส่วนเรือกัน อืม อืม เอาว่ามันหิวเขาเดี๋ยวไปหิวอยู่ หิวอยู่พี่น้อง อืม
ครับพี่น้องคลิปนี้พี่น้อง มักลาบเป็ดต้มเป็ดลาบเลือด กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาติดตามกันเลยครับเด้อเอาคลิปนี้ กลับเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม